สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองเข้าใหม่นะ ตัวนี้เป็นยาง สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ ใส่ล้อยางหลังรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า รหัสสินค้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ สนใจตัวนี้แจ้งน้ำตาลเลขนี้มาได้เลยนะคะ ไม่ผิดคู่ผิดเส้นอย่างแน่นอนเนาะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านเรานะคะ จะมีรหัสติดอยู่ทุกตัวนะคะ ไม่มีแบบส่งผิดเส้นอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นยางโอตานีนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้เลยนะ ไม่ใช่ยางรอดอกนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ที่เป็นมือสองนะคะ ตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ขอบ ยี่สิบหก สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ป่าไม่รั่วนะคะ อ่าดอกยางก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ป่าไม่รั่วนะคะ แล้วก็ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนื้อยางนะคะ เนื้อยางก็โอเคเลยนะ เนื้อยางโอเคเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ น้ำตาลให้ไปเลยคู่นี้นะคะ คู่นี้คู่ หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ คู่นี้จะราคาอยู่ที่คู่ละ หกพันสองร้อย บาทนะคะ ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อน้ำตาลมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลย และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ ตัวนี้ผ้าใบหนา หก ชั้นนะคะ น้ำตาลลืมแจ้งเนาะ ตัวนี้ผ้าใบหนา หก ชั้นเลยนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งสินค้าทุกวันนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ สนใจก็แจ้งน้ำตาลมากันได้เลยนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ นี่เลยให้ดูด้านในนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ ยางไม่มีโป่งไม่มีงอเลยเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจ หนึ่งหนึ่งแปด แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่ามารับเองหน้าร้านกันก็ได้เนาะ ถ้ามารับเองหน้าร้านทางร้านเราก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ หรือว่ามารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับตลาดท่ามะเขือเลยนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวหนูแปะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านบนนะ